เอ๊ะทำไมมันว่างขนาดนี้วะเนี่ยทำไมมันว่างเกินโอ้ยวันๆได้แต่มองพัดลมหมุนอยู่เนี่ยมองจนลายตาไล่ตายเถอะเฮ้ยชีวิตทำไมมันว่างขนาดนี้งานก็ไม่ค่อยจะมีให้ทำโอ้โหได้ทำตอน part นู้นก็ไม่ได้ทำอีกเลยให้ตายเถอะแล้วจะเอาเงินไหนเนี่ยใช้ชีวิตเดี๋ยวทุกคนเงินที่ได้มานี่ก็เอาไปเล่นการพนันหมดให้ตายเถอะ <laughs> ทุกคนจะทำตามผมนะเอาไปเล่นการพนันหมดเนี่ย ใช่ใช่ใช่เฮ้ยเดี๋ยวเดินดูวนดูบ้านหน่อยละกันนะว่ามันจะมีอะไรแบบจะมีใครโทรหาเราหรือเปล่านะ รอมานานแล้วเนี่ยไม่ได้บีมั้งเดี๋ยวเราไปดูตู้จดหมายดีกว่าเผื่อมีจดหมายเข้ามาทุกคนใช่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 มีหรือเปล่านะขอดูหน่อยดิเฮ้ยมีจดหมายจริงด้วยทุกคนจดหมายอันนี้มันคือจดหมายอะไรกันแน่นะทุกคนคงไม่ใช่ค่าไฟนะค่าไฟนี่ไม่มีจ่ายบอกได้เลย <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวเข้าไปอ่านในบ้านดีกว่านะครับแล้วก็นั่งตากพัดลมแล้วก็อ่านดีกว่านะครับทุกคนเดี๋ยวตากพัดลมก่อนนี้โอเคขออ่านสักหน่อยนึงละกันนะอะไรเนี่ยสวัสดีครับบริษัทกำจัดแมลงคือทางเราจะจ้างคุณหน่อยไม่ทราบว่าว่างหรือเปล่าตรงศูนย์วิจัยไดโนเสาร์ข้างๆร้านคุณมีไดโนเสาร์หลุดออกมารบกวนช่วยประกำจัดให้ทีมีอุปกรณ์ให้ตัวเล็กๆครับไม่ต้องกลัวเฮ้ยเดี๋ยว อันนี้บริษัทกำจัดแมลงหรือว่าบริษัทฆ่าล้างไดโนเสาร์วะเนี่ยถามจริงเถอะนะ อะไรวะเนี่ยโอ้โห โอเคผมว่าไหนๆผมก็ว่างแล้วทุกคนแถมผมไม่ค่อยมีเงินด้วยผมว่านะผมรับงานนี้แล้วกันนะเขาบอกว่าอยู่ข้างๆร้านเราใช่ไหม โอ้โห จะบอกนะไอ้ป่าดงดิบเนี่ย <laughs> มันคงไม่มีงูมากินเราใช่ไหม <laughs> ดูดิทุกคนโอ้โหป่าดงดิบเบ้อเร่อเลยมันคงไม่มีงูออกมากัดเราใช่ไหมทุกคน หวังไว้ลึกๆว่าจะไม่มีงูใช่ไหมทุกคนโอ้ตรงนี้มันก็แบบจะตอนกลางคืนแล้วทุกคนเลยโอ้โหตอนเย็นละให้ตายเถอะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปในนี้ก่อนละกันนะครับไปดูว่าข้างในมีอะไรหรือเปล่านะเขาบอกว่ามีอุปกรณ์ให้ใช่ไหมโอเคในนี้มีอะไรหรือเปล่านะไหนๆก็เข้ามาละ save สักหน่อยนึงละกันนี่เรียบร้อยโอ้โห มีคอมอยู่ตรงนี้ซะด้วยเป็นสำนักงานที่ดีนะเนี่ยถึงจะเก่าไปหน่อยก็เถอะนะตรงนี้เป็นศูนย์วิจัยไดโนเสาร์ใช่ไหมแล้วก็อะไรเนี่ยเข้ามาโอ้มีชุดให้ด้วยทุกคนโอเคเรามาคนเดียวเราก็ต้องใส่แค่ชุดเดียวพอละ <laughs> เอาไปสองนี่มันไม่มีประโยชน์มีอะไรอีกไหมหน้าในนี้เฮ้ยเดี๋ยวนี่อะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะโอ้สามารถอัพได้เหรอ เคอ๋อมันไม่ใช่อัพได้เว้ยเราสามารถเปลี่ยนสีชุดได้โอเคโคตรเท่เลยดูดิตอนนี้เราก็ใส่ชุดสีเนี่ยสีอะไรสีเทาแล้วทุกคนไอ้กล่องนี้มันเป็นกล่องที่มีรหัสงั้นเหรอแสดงว่าเราต้องตามหารหัสในนี้สิใช่ป่ะทุกคนน่าจะใช่นะเนี่ยรหัสมีไหมจ๊บขอดูหน่อยดิรหัสนี่เอานี่อะไรเนี่ยรหัสอะไรอ่ะ5236โอเค5236เฮ้ยโอ้แล้วก็มีปืนเพียบเลยทุกคนแล้วก็โอ้โหลูกกระสุนเอามาให้หมดเลยปล้นครับผมปล้นโอเคเราได้มา44แม็กแล้วก็ระเบิดโอเคถ้าเรามี2ปืนนี่จะเป็นอะไรที่โหดมากแล้วก็มีอะไรไหมเหมือนจะไม่มีอะไรแล้วนะทุกคนมีอะไรไหมเดี๋ยวขอดูก่อนในตู้เย็นโอ้ตู้เย็นมีอาหารให้เราด้วยทุกคนโอเคกินก่อนเลยละกันไปทุกคนไหนๆเราก็ save แล้วโอเคเดี๋ยวเรารูดการ์ดเลยละกันนะครับทุกคนนะเฮ้ยโอ้โหตัวเล็กจริงด้วยสวัสดี วันนี้ให้กำจัดตัวนี้ใช่ไหมโอ้ยขอโทษขอโทษโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยตัวนี้มันร้ายแรงนี่แน่นี่แน่นี่แน่ เอ้ยเหมือนมันจะกัดเราไปเข้าเลยนะครับทุกคนนะชุดเขาให้มาดีมากเลยอ่ะชุดที่แบบพลังป้องกันเยอะมากแล้วก็ก็มาดิยิงแม่งเลยนี่แน่นี่แน่ยิงกดแช่ไปนี่แน่เหมือนมันจะ drop ไก่เลยทุกคนนะโอเคข้างในมีอะไรอีกไหมเนี่ยโอ้ตามทางไป เดี๋ยวเย็นใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นนี่แน่ยิงไปก่อนยิงไปก่อนโอ้โหมันถึกใช้ได้นะทุกคนนะสมแล้วที่เป็นไดโนเสาร์แบบโอ้โหมันต้องตายยากแน่ๆเลยถ้าเป็นไดโนเสาร์เนี่ยโอเคไอตัวนี้มัน drop ไก่มาด้วยแล้วก็ข้างในโอ้โหมีอีกแล้วยิงไปเลย ยิงไปเลยนี่แน่นี่แน่เดี๋ยวที่เรามีปืนโอ้ยข้างหลังมีอะไรอ่ะโอ้ยเดี๋ยวใจเย็นครับพี่ใจเย็นใจเย็นโอ้ยเหมือนมีคนป่าด้วยทุกคนเอาคนป่าก่อนละกันนี่แน่ตายโอเคโอ้ยเหมือนมีชาวเผ่าโบราณด้วยทุกคนเหมือนเขาจะปลูกชาวเผ่าโบราณไว้เนี่ยโอ้โหศูนย์วิจัยนี้ทำไม <laughs> มันโหดร้ายขนาดนี้โอเคไม่เป็นไรเราเป็นแค่แบบมากำจัดเฉยๆนะครับทุกคนโอเคเขาบอกกำจัดไดโนเสาร์ดีกว่าไม่ได้กำจัดคนป่า ขอโทษนะครับผมกำจัดไปแล้ว <laughs> โอเคมีอะไรบ้างโอ้โหคนป่าเยอะจังวะ <laughs> โอเควิ่งเลยยิงนี่แน่ตายโอเคใส่แม็กก่อนนี่แน่โอ้ไอตัวนี้มันปลาหอกเลยนี่แน่โอเคโอ้ยเดี๋ยวกินก่อนอู้เราฆ่ามาหลายตัวมากเลยนะทุกคนแล้วก็ตัวนั้นตัวอะไรอ่ะโอ้ยนี่เป็นไดโนเสาร์โอเคเราได้ลูกซองไปเลยทุกคนนี่ shotgun มีไหมกระสุนอู้เพียบโอเค ขอกระสุนหน่อยนะครับพี่โอ้โหกระสุนเพียบเลยทุกคนดูดิกระสุนโอเคมา เดี๋ยวใจเย็นใจเฮ้ยตัวอะไรโอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยตัวนี้เป็นอะไรอ่ะใจเย็นนี่แน่นี่แน่อะไรเฮ้ยตัวนี้ดูนี่เป็นปลาลอดช่องอ่ะนี่เลย นี่แน่เจอ shotgun ยิงเป็นไงล่ะตายซะให้ตายเถอะเหมือนตัวนี้มันจะถึกอยู่นะทุกคนนะผมคิดว่ามีอะไรไหมโอเคเดินตามโอ้ยโอ้โหตัวนี้แกดูดิไอตัวนี้มันพัง map ด้วยทุกคนนี่แน่โอ้ ถึงมันจะดูถึกแล้วแต่เราโหดกว่าว่ะนี่แน่นี่แน่ยิงไปเลยยิงไปเลยนี่แน่โอ้โอเคตรงนี้เหมือนจะเป็นรั้วนะครับทุกคนนะโอ้โห ไอ้นี้น่าจะเป็นคนที่มากำจัดแบบก่อนเราแน่ๆเลยทุกคนเนี่ยผมว่า <laughs> น่าจะโดนกินเรียบร้อยเหลือแต่กระดูกเนี่ยโอ้โหตรงนี้น่าจะเป็นโอ้โหรั้วดีว่าก็ว่าอยู่มันไม่หลุดไปบ้านผมโอ้ยดีแล้วดีแล้วดีแล้วเรามาแค่กำจัดไดโนเสาร์นะไม่ได้มากำจัดคนป่านะครับทุกคนเราแค่ฆ่าคนป่าที่ขวางทางเราเฉย นี่แน่นี่แน่โอเค เราไม่ต้องฆ่าหมดก็ได้คนป่าเนี่ยโอ้โหเจอเตียงอีกแล้วโอเค save สักหน่อยนึงละกันโอเค บอกตรงๆนะว่าแบบโคตร bug เลยให้ตายเถอะโอเคนี่ปุ๊บปุ๊บแล้วก็ระเบิดถือไว้สักหน่อยนึงละกันนี่โอ้นี่อะไรเนี่ยเคโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว เคอะไรฉลามน้ำเหรอ เค นี่ยิงไปก่อนเลยละกันเป็นไงปุ๊บโดดโดดโอเคแล้วก็ ไปทางไหนวะเนี่ยไปทางนี้ละกันแล้วก็โดดโอเคตรงนี้ได้อยู่ตรงนี้ได้อยู่แล้วก็โดดโอเคโอ้ไปผ่านอุ้ยเดี๋ยวก็โดนกัดโดนกัดโดนกัดโอเครอดฮ่าฮ่าฮ่าแกมาแค่ฉลามโง่ๆแหละนะทำอะไรฉันไม่ได้หรอก อย่างนี้เป็นอะไรอุ้ยเหมือนจะมีเพชรตรงนั้นนะครับทุกคนแล้วก็มีอะไรอ่ะ มีดาบน้ำแข็งงั้นเหรอว้าวนี่อะไรอ่ะไดโนเสาร์กระดูกโอ้ยโอ้ยโอเคโอเคเกิน เอาไปกินดีแดเอาระเบิดไปกิน เอาระเบิดไปกิน โอ้ยไปโดนไปโดนไปโดน ดีแดดีแดดีแดระเบิดไปกินยิงไปเลยยิงไปเลยดีแด กระจอกจังเลยอะครับกระจอกสุดๆกระจอกมากๆเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวว่าจะเก่งอันนี้เหมือนจะมีเพชรให้เรานะครับทุกคน เจ็บแล้วก็โอเคเราได้เพชรมาละผมเสียดายอยู่แล้วเนี่ยทุกคนนะเราได้ได้ดาบน้ำแข็งนั่นเหรอโอ้แล้วก็โดดเข้าไปโอเคตอนนี้น่าจะเป็นดาบไฟนะครับทุกคนนะหรือว่าเขาไม่ให้เรามายุ่งกับตรงนี้วะทุกคนตรงนี้มันเป็นโบราณสถานไม่ใช่เหรอ <laughs> โอเคทุกคนเรายืมไปก่อนแล้วกันถ้าเขาทวงเดี๋ยวเราค่อยคืนเขาแล้วกันนะครับของพวกนี้ <laughs> เรายืมไปก่อนไงยืมไปก่อนแบบปกป้องไงปกป้องของอุ้ยประตูอะไรอะ อุ้ยนี่อะไรอะไดโนเสาร์เพชรกันเหรอเย้นี่เรามาโซนถัดไปเหรอเนี่ยโอ้โหเราต้องได้ค่าตอบแทนงามๆมากๆแน่เลยทุกคนแล้วก็เหมือนเราจะได้อะไรเนี่ยได้ key เวล2มาเหรอโอเคเปิดเข้าไปเลยเดี๋ยวมีอะไรให้เราหรือเปล่าครับ <laughs> สวัสดีครับพี่อันนี้มันเป็น key เวล1นะครับเนาะส่วนตรงนี้เป็น key เวล2นะสำหรับแบบให้พนักงานที่แบบยศสูงกว่านะครับทุกคนเหมือนจะมีแบบกระดูกไดโนเสาร์ด้วยทุกคนโอเคของจริงโอเคไปเดี๋ยวเรารูดการ์ดแล้วไปต่อเลยแล้วกันนะครับทุกคนนะ key เวล2ไปเลยเปิดก่อนได้เปรียบดียิงมันก็ไม่ได้เก่งอะไรมากนี่หว่าโอเคชิวๆนี่แน่นี่แน่นี่แน่ <laughs> กระจอกจะว่ายตัวเนี้ยนี่แน่นี่แน่มันน่าจะเป็นแค่หมาโง่ๆเฉยครับทุกคนโอ้ยตัวนี้เดี๋ยวนี่แหละเฮ้ยเดี๋ยวมันเกิดมายังวะเกินโอเคอย่าบอกให้ตัวนี้มันมาตะนี่แหละโอ้ยตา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 ย โอ้หลบก่อนทุกคนต้องออกไปก่อนต้องเข้าไปนี้ก่อน เอ้ยออกไปได้ถ้าเราออกไปได้เดี๋ยวเราเข้าไปต่อเลยละกันนะครับทุกคนเนาะ มีอะไรอีกไหมอ่ะขอร้องละเอ้ยมีอีกตัวละยิงไปเลยดีแด่เด้โอ้รถอย่างง่ายโอเค ชิวๆโอ้สบายอยู่ทุกคนสบายอยู่นอนครับผมโอเคทุกคน เข้าไปไปเลยโอ้โหไดโนเสาร์อะไรวะเนี่ยดีเลยโอเคไอตัวนี้ยิงไม่เข้าโอ้ยเอายิงเข้าละโอเคอ๋อไอตัวนี้เลยเหรอเลือดไอตัวนี้โอ้โหยิงไปเลยยิงไปเลยยิงไปเลยนี่แน่นี่แน่โอ้โหหลายตัวจังวะเนี่ยโอเคโอ้ยโอ้ยแย่ตัวนี้มันโหดจังวะโอเคยิงไปเลยยิงไปเลยนี่แน่นี่แน่ตายโอเคกระจอกจะเลยแย่แย่เยอะมากเลยทุกคน โอ้แย่แย่แย่ไปละโอ้เดี๋ยวใจเย็นครับพี่ใจเย็นนี่ยิงไปเลยยิงไปเลยโอ้ลูกซองยิงโคตรแรงเลยทุกคน นี่แน่โอ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นนี่แน่โอเคแย่น่าจะตายหมดละโอ้ยตัวนี้ โอเคยิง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 นี่แน่เรียบร้อยโอเคทุกคนไปเดี๋ยวเราไปต่อเลยละกันทางไปต่ออยู่ไหนวะเนี่ย อยู่ไหนวะโอเคตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ยแย่กัดเหรอโอ้ยเจ็บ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  อะไรเฮ้ยอะไรนักหนาเนี่ยฮะยิงไปยิงไปนี่แน่โอ้ยลูกซองรัวยี่แน่นี่แน่นี่แน่ อย่ามาซ่าโอ้ยผมหาตามหาแทบตายน่าจะตรงนี้นะครับทุกคนโอ้ยคนป่าอย่างเงี้ยผมว่าผมวิ่งยาวเลยแล้วกันไอ้ที่ขวางทางจริงเลยเอามาเนี่ยตายนี่แน่นี่แน่โอ้ยอะไรอะโอเคโอ้ยเดี๋ยวผมว่าผมต้องกำจัดคนป่าพวกนี้ให้หมดก่อนแล้วกันเนี่ยผมว่านะโอ้ยอะไรเนี่ยใส่แบ็คอะไรเยอะวะเนี่ยยิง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 โอเค มามีไปดีโอ้โห โอเคโอ้โหมันใส่แม็กอะไรพร้อมกันหมดนี่แน่นี่แน่นี่แน่ลูกซองนี่ shotgun นี่แน่นี่แน่โอ้ยโอ้ยโอ้ยกำลังจะตายทุกคน กำลังจะตาย โอ้ยตัวนี้เอาให้ตายก่อนหมดยังโอเคหมดแล้วในนี้มีอะไรหรือเปล่านะขอ supply ที่มันแบบเป็นพวกกล่องโอ้โหนี่อะไรอะ grenade launcher เหรอโอเค โอ้สวยสวยพี่สวยสวยพี่สวยเลยแล้วก็มีเดือแล้วก็โอ้โหแม็กเพียบเป็นล้านผมว่าเราไปพอสมควรก็พอแล้วไม่ต้องเอาไปเยอะ <laughs> มันเยอะไปมันไม่ดีแล้วก็ข้างในนี้มีอะไรหรือเปล่าอ่ะเหมือนจะเป็นอะไรอ่ะ1กับ2งั้นเหรอเดี๋ยว นอนก่อนแล้วกันผมว่าน่าจะต้องไป ไปหนึ่งแล้วกันไปหนึ่งแล้วกันทุกคนผมไปหนึ่งแล้วกันน่าจะ work กว่านะครับทุกคนนะหนึ่งหนึ่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเค มาดูว่าดวงเราจะดีหรือเปล่านะครับทุกคนอย่าบอกนะเข้าไปอย่างลึกไปทางตันเนี่ยแย่เลยนะ <laughs> โอเคทางนี้แล้วก็ตรงนี้ ทางนี้โอเคโอ้อย่างลึกเลยทุกคนอย่าบอกนะตรงนี้ไปทางตันนี่เลิกเล่นบอกได้เลย <laughs> หยอกหยอกหยอกอ๋อ คือทางที่2มันจะมาโผล่ตรงนี้ทุกคนส่วนทางที่1อ๋อมันลัดมาเลยเหรอโอเคถือว่าเราโชคดีทุกคน <laughs> ถือว่าเราโชคดีมากๆเลยทุกคนนะโอเคตัวอะไรอ่ะโอ้หวัดดี อะไรครับโอ้หวัดดีโอ้โหโอ้ตายเอ้ยตายง่ายอยู่นะโอ้ grenade launcher โคตรแรงเลยทุกคนยิงนี่แน่โอ้ย3ลูกตาย อะไรเนี่ยมีก็ซิล่าด้วยนี่แหละนี่แหละตายโอ้ยไม่ตายด้วยโอเคถึกเล็ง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 นี่แหละนี่แหละนี่แหละโอ้ยถึกจัดโอเค นี่ไปเลย นี่แน่นี่แหละโอ้ยเดี๋ยวผมว่าดีปืนยิงไปเลยนี่แหละได้กุญแจมานะทุกคนแล้วก็ได้อะไรได้กุญแจมาอีกแล้วอันนี้ก็ได้กุญแจมาได้มา4ดอกเลยเนี่ยกุญแจได้มาเยอะใช้ได้เลย grenade launcher โคตรแรงเลยเนี่ยทุกคนอูนี้นะมันไม่พัง map เนี่ยถ้าพัง map ได้แย่เลย โอเคหาก่อนหาทางไปโอ้มีเครื่องบินด้วยตอนนี้มีอะไรไหมเหมือนจะไม่มีอะไรใช่ไหม <laughs> ในนี้ต้องมีอะไรให้เราสิขอละนะจะมีแค่นี้เหรอทุกคนนี่ไงโอ้นี่ไงเจอแล้วโอเค นี่อะไรอ่ะ เนื้อเหรอ <laughs> เนื้ออะไรวะเนี่ยทุกคนโอ้โหของเพียบเป็นล้านเดี๋ยวนะโอ้ทองโอ้เพชรโอเคเดี๋ยว ผมว่าเราต้องทิ้งของนะครับทุกคนนะ <laughs> ทิ้งไปเลยทิ้งไปเลยของพวกนี้ <laughs> ทิ้งไปเลยอาวุธเราทิ้งไปเลย มันไม่จำเป็นสำหรับเราแล้วเราต้องการเงิน <laughs> ต้องการเงินไปใช้ชีวิตไปเอาทุนคืนจากการพนัน <laughs> หยอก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 โอเคทุกคนไปเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันเลยดีกว่านะครับทุกคนนะไปเลยไปเลยไปป่าไปเลยโอเคโอ้มีเครื่องบินให้เราด้วยทุกคนโอเคไปเลยเอาเครื่องบินโอ้โหน้ำมันไม่มี <laughs> ไอ้ตายแต่นะอ๋อนี่ไงเจอแล้วน้ำมันโอเค ขอคันหน้าเลยแล้วกันนะคันสีฟ้าผมชอบโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะใช้เครื่องบินในการกลับบ้านนะครับทุกคนนะเราจะหรูนิดนึงโอเคไปเลยจึ๊บขึ้นก่อนไปเลยแมนแมน บูบู นโอเคโอ้ยตรงนี้มีอะไรอ่ะตรงนี้เหมือนจะมีแบบอ๋อเป็นไอ้กรงงั้นเหรอเดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนแล้วกันนะครับทุกคนโอ้โหกว่ามันจะมาถึงบ้านโคตรนานเลยทุกคนโอเคลงจอดนี่โอเคโอ้ยเบรกโอเคทุกคนตอนนี้เราก็ลงจอดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนะถึงมันจะไม่ตรงบ้านเราก็เถอะเฮ้ยตอนนี้งานเราก็เสร็จแล้วแถมได้ชุดฟรีด้วยทุกคนชุดแบบโคตรเท่เลยทุกคนนะชุดนี้โคตรถึกอ่ะบอกได้เลยแถมได้อันนี้ด้วย แต่ได้อันนี้ด้วยทุกคนโคตรดี โอเคครับทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้พี่ขอไปแค่นี้ก่อนละกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะใครชอบก็เริ่มกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะฮะทุกคนเย้ โอ้ยได้เงินมาเพียบเลยทุกคนได้เพชรมาเพียบเลย